สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาลุ่นลอบน้ำพออีกแล้วครับ มาลุ่นลอบลุ่นมอง หมานบ่ว่าได้ลุ่นหลายมือแล้ว
อย่ามองได้ทำบ่เนาะ ลายมือแล้วก็บ่ยามเลย
มาแล้วสองตัวลังแรกเฮาพี่น้อง ว่าสิว่าคือก็คืออยู่เด้อล่ะ หลังแรกได้สองตัวตัวบักใหญ่เลยนี่พี่น้อง
สองมือ ไอ้ยังมิด โอ้
เพิ่นใส่เบ็ด
ใส่เบ็ด
อืม
เบ็ดปลาไหลบ่
จักแล้วใส่เบิดสุปลาน่ะปลายังกินเขาเอาเบิดล่ะ ถือกอยู่นี่ได้สองตัว
ปลาคอตัวหนึง
ปลาคอ
ใส่ไว้พอได้กิน น้ำแห้งปะ หอยผม หลัง
เดี๋ยวยางไปถ่าอยู่หลังที่สองค่ะพี่น้อง ที่พอใส่ไว้เรียบร้อยก่อน ถ่ารุ่นหลังที่สองอีกค่ะพี่น้อง
น้ำแห้งปะเบิดละตัวนี่
ได้รุ่นบ่ล่ะมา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 รุ่นหลังที่สองกันค่ะพี่น้อง
เขาถือบ่เขาก็บ่ถือทนเลย
น้ำแห้งนี่จากฝนบ่ลงหลายมือแล้ว ว่าสิพาพี่น้องมาลุ่นมือฝนตกบ่ตกยากเทีย เป็นจังได
ทีลี
มิดจีรี
ลงน้ำได้บ่
บ่เป็นหยัง เอาได้สำรองแล้วนี่ได้ละมั้งโลหนึ่งสองตัว ถ้ารุ่นหลังต่อไปค่ะพี่น้อง มามามารุ่นหลังที่สามกันค่ะพี่น้อง สีหมานบอสีหมานบอ
เออรุ่นอยู่บ่
รุ่นเบิดสุหลัง <laughs>
ซื่อ
รุ่นเบิดสุหลังเลย
รอบทุกเดียว โอ้ไม่คือจังโฮงจังหาง ปลาเขานี่บ่ โฮงจังหางก่อน นี่ตาบุหอยเฮ้ย
มีแต่บักหอยอีกแล้ว ขาประจำคือบักหอยเชอรี่ค่ะพี่น้อง
น้ำ น้ำบกคือจาก
เอาตารางเดียวกับพ่อก้อยละมั้งหัวอันหอยก็ได้ เอามารุ่นหลังนี่กันอีกค่ะพี่น้อง รุ่นอีกรุ่นอีกยังเหลือให้รุ่น สามสี่หลังอยู่
โอ้น้ำแห้งปลาตัว
แห้งแล้ว
น้ำแห้งปลาปลาใส่มะขาว น้ำแห้งปลารอบแล้วตัว โอ้แต่มันมีปลาเต็มแล้ววันนี้ น้ำแห้งปลาไม่แห้งเลย
แต่ว่าบ่มีหวังแม่นบ่
น้ำแห้งปลาบ่มีแล้วโอ้บ่หอยเลย
หลังนี้บ่มีหวัง
หลายครับ นี่หอยเต็มที่ น้ำแห้งตัวนี้ มันเขาใหญ่รอบลงน้ำเลย หอยเต็มอยู่
มีแต่บักหอย น้ำแห้งก็ต้องได้ยับรอบลงหาน้ำอีกค่ะพี่น้อง
การตัด เอ๊ะเหอะ อะไรเนี่ย น้ำแห้งแล้วมันบ่ถือ มันบ่ตก เอา เปิดไปจังนี้แต่แห้งๆครับ
ตัดมาใส่อีก อันนี้ใบใหญ่ๆทึ่ง นั่นนี่ต้นนั้นใบใหญ่ๆ
โอ้ ตายเลย การแต่เธอนี่จบเลยเนี่ยใส่โหลด หาฝนตกมันบ่ใส่เธอไว้มันก็ถือ โอ้หมดขึ้นเนี่ย
ปีนขึ้นมาเนี่ย
โอ้เธอยังก็เอาหล่นเนาะ อะไรก็เอาเหอะ มันนี่ แล้ว ใส่ง่าไม่พอถือ แหงเบิด
น้ำแห่งปลาอีกแล้วหลังนี้ก็ได้ มีลุ่นบ่ดิ มีลุ่นอยู่บ่น้ำแห่งปลา
ใบไม้แห้งจริงๆข้างๆ มีรุ่นหยังแล้วขน้ำแห้งปะ
มิดซีรีพี่น้องเอ้ย
ยับลง แห้งปะกัน อ้าวยับลงหาปลา โอ้
เดี๋ยวย่างออกก่อนไปถ่ายอยู่หลังปุ่นอีก พอขี่เรือน้ำก้นแม่สิย่างน้ำฟัง
ใส่ เร็ว
มาลุ่นต่อค่ะพี่น้อง หลังที่หกบัดนี้
น้ำแห้งใบไม้ก็แห้ง มีปลาคอให้อยู่ แห้งคักแห้งแน่เลย มีปลาให้รุ่น นก หอย โอ้ยังอยู่ตัวนึง
มีดซิมซิม
ตัวน้อยตัวนึง
เนี่ย เดี๋ยวประคนหน่อยตัวหนึ่ง
วางตัวนึง น้อยก็ได้ต้นอยู่นี่ นั่น
เดี๋ยวปน เดี๋ยวปนก็เอาละเนาะ
ต้นในมือนี่ละ คนยิ้มที่ดอก พออยู่กับคนยิ้มอยู่ อืม รุ่นรอดแยง หอยก็ต้องเอา
คอหน่อยตัวหนึ่งค่ะพี่น้องว่ามันมีหลุน หลุนประคอหน่อย
ตรงนั้น อืม นี่ละบาทนี่
น้ำคือมันแห้งไวแต่ตอนเข้ามามือนั้นมาอยู่ขันพี่
พูนยับลงมาแต่พุ่น แห่งไว้แห่งว่าก็ด้วย
เดี๋ยวแล้วสามตัว เป็นรุ่นหลังที่เจ็ดกันค่ะพี่น้อง
น้ำแห้งลงเป็นเม็ดเป็น นี่มันก็ดิ้นแล้วนะน้ำตื้นเป็น แห้งไว้กับน้ำนี่
แต่ว่าบ่มีรุ่น
นี่ก็แห้งจริง
บ่
เออ
ยามเบิ่ง เพื่อมันตึกตัวน้อยมันบ่ดิ้น
โอ้ยบักหอยนี่ กิโล
บ่อันซ่อนบักหอย เบิดรุ่นกับพี่น้อง หลังสุดท้ายบ่มีรุ่น ผลงานรอบเฮาค่ะพี่น้องได้ปลาคอสามตัว ได้โลกว่าๆนี่แหละ ถ้ารุ่นมองพ่ออีก แต่ว่าได้ไปรุ่นน้ำดอกเรือหัว ว่าได้ไปนั่งเรือน้ำเรือหัวค่ะพี่น้อง ถ้ารุ่นยามมีพ่อยามมาพุ่นละ ถ้าเบิ่งผลงานเอาค่ะพี่น้อง ถ้ารุ่นปลามองอีพ่ออีกค่ะพี่น้อง ถ้าพ่อยามแล้วพุ่นละ บ่ได้ลงนั่งเรือนะมันบ่เห็น โทรศัพท์ห่างเนาะ โทรศัพท์ห้างถ่ายกับบุอันนั้นพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์แม่หญิง คนกระเถาไม่กระห้างโทรศัพท์กระเถาอีก
โอ้มองคือขาดสัตว์เลย
นี่มันกระถืออยู่ดิ พอได้ปิ้งอยู่ดอก ปลามองก็ได้ ถ้าเบิ้งบัดยามมีพ่อยามแล้วพุ่นละครับพี่น้อง เอาสีย่างหลอกฟังย่างเมื่อก่อนพอ ไปถ่ายอยู่ทางขึ้นพุ่นละ มันบ่เน่าบ่ใส่ตั้งแต่แรงเมื่อวานพี่น้อง มายามแรงมื้อนี้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงพอดี ขายยากพอได้มายามยามมื้อเช้า ว่ามายามสายบ่สายละจนค่ำแม่ไปทาทางขึ้นบนเด้อสัน จะออกเมื่อก่อนเด้อ ถ้าเบิ่งยามพอยามแล้วพุ่นล่ะ
ใช่
ใจมาเบิ่งผลงาน ผลงานปลาถึงม่องค่ะพี่น้อง ได้พอปิ้งพอลาบอยู่ ไว้ฝนตกก่อนเราจะไปรุ่น อันนี้ได้พอได้กิน ฝนฝนโล่งปลาขึ้นมันจังสิถือหลาย เอาไว้พอกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ซ้ำนี้ก่อนค่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ